3 2 1 action สวัสดีค่ะ <laughs> แม่หล่น เอาใหม่3 2 1 สวัสดีค่ะ วันนี้ลมแรงนิดนึง กลับมาพบกับน้ำจากเพจนิสสันอ้นนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สยามนิสสันพระนคร2000พระราม2วันนี้เราจะมาบอก 3 เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อกระบะนิสสันนาวาร่า มา เหตุผลที่ 1 คืออะไรรู้ไหมแม่ เหตุผลที่ 1 ที่น้ำจะบอกก็คือกระบะนิสสันนาวาร่าของเราช่วงล่างก็คือใช้เหล็กกล้าชิ้นเดียว เหล็กกล้าชิ้นเดียวมันดียังไง ในเวลาที่เราบรรทุกของอะค่ะ เมื่อเราใช้เหล็ก 2 อันที่มันต่อกันอะเกิดน้ำหนักมันมากอะเหล็กชิ้นเดียวกับเหล็ก 2 ชิ้นแม่คิดว่าอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ชิ้นเดียวค่ะ
ใช่แน่นอนว่ามันต้องเป็นเหล็กชิ้นเดียว ให้ดูด้านล่างเลยว่าเป็นยังไงเหล็กชิ้นเดียว ตัวนี้ใช่ไหมคะเหล็กชิ้นเดียวของตัวนาวาร่า
ค่ะ
อันนี้เราพ่นกันสนิมให้ลูกค้าอีกรอบด้วย นี่คือเหตุผลสำคัญของที่เราควรซื้อตัวกระบะนิสสันนาวาร่า เหตุผลข้อที่ 2 ออปชั่น นิสสันนาวาร่า ให้ออปชั่นมาจัดเต็มมากเมื่อเทียบกับราคา ออปชั่นอันเนี้ยมีอะไรบ้างมาดูเลย ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 800,000 กับอีก 9,000 บาท เป็นรุ่นนาวาร่ารุ่น V เกียร์ธรรมดานะคะ มีทั้งเตือนก่อนกันชนตรงนี้ให้ดู มีกล้องรอบคัน มีเบาะไฟฟ้า มีหน้าจอให้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปุ่มมีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยให้ดูภายใน ตัวเนี้ยเป็นเบาะหนังสามารถปรับเบาะไฟฟ้าให้ด้วย ออปชั่น
8 ทิศทาง
ใช่ 8 ทิศทาง ออปชั่นเยอะขนาดนี้ในราคาเท่านี้เมื่อเทียบกับเจ้าอื่น ก็ถือว่าเป็นเหตุ
คุ้ม
ใช่เป็นเหตุผลที่เราควรซื้อ แล้วก็ให้ดูหน้าจอ ตัวนี้เป็นกระบะเป็นรถเชิงพาณิชย์ แต่ว่าหน้าจอตัวนาวาร่าให้หน้าจอแบบนี้มาตั้งแต่กระบะช่วงยาว ช่วงยาวก็คือเป็นกระบะที่ใช้สำหรับบรรทุก ซึ่งมันดีมากๆ มันดียังไง ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าคุณต้องการบรรทุกข้อหนึ่งอ่ะมันดีอยู่แล้วที่ตัวช่วงล่างของเราอ่ะมันแข็งแรงข้อที่ 2 พอมันได้หน้าจออย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พนักงานขับของคุณจะมีความสุขมากในการขับรถ
ความสุข ฟังเพลงสบาย
ใช่สามารถเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เฮ้ยมันทำให้แบบพนักงานในบริษัทมันแฮปปี้ไปด้วย เขาก็อยากที่จะขับรถส่งเสริมธุรกิจต่อยอดไปเรื่อย เหตุผลที่ 3 คือค่าบำรุงรักษา ตัวนี้เป็นตัว รุ่น V ตัวนี้เครื่องอยู่ที่ 2003 นะคะ เทอร์โบเดี่ยว ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องเลยเทอร์โบเดี่ยว ค่าบำรุงรักษาของตัวเนี้ยทุก 10,000 โล เสียทั้งหมดแค่ 20,000 บาทในระยะ 5 ปี ใช่ 5 ปีแค่ 20,000 บาทเท่านั้น ค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 20,000 บาท 5 ปี ตกเดือนละเท่าไหร่เนี่ยแม่ 5 ปีมี 60 เดือน ลองไปคิดเอาดู <laughs> คิดไม่ทัน <laughs> คุ้มมาก และเหตุผลข้อสุดท้ายตอนแรกเราบอกไปว่า 3 เหตุผล เหตุผลที่ 1 คือช่วงล่างที่แข็งแรง เหตุผลที่ 2 คือออปชั่น เหตุผลที่ 3 คือค่าบำรุงรักษา แล้วก็เหตุผลที่3+1แล้วกัน ขอแอบแถม ทำไมถึงต้องเลือกซื้อกระบะ นาวาร่าที่นิสสันอ้น นิสสันอ้นคือเราจะขออนุญาตแพนกล้องไปให้เหตุผลที่ 3+1 แล้วกันค่ะ
ซื้อรถกับศจีนิสสันอ้น เราดูแลให้หลังการขาย ไม่ว่าจะมีอะไรเราบริการ และก็ประสานงานให้ค่ะ ตลอดเวลา การทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพจนิสสันอ้นเพื่อติดตามเราสองคน และยังไงถ้าใครที่สนใจรถนิสสันก็สามารถติดต่อน้ำหรือว่าติดต่อแม่ได้เลยนะคะ ประสบการณ์การขายมากกว่า
30 กว่าปีค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีบริการทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คันนี้กระบะ แคปนะคะ เกียร์ธรรมดาตัววีกระบะทำเงินค่ะ นี่ค่ะ เป็นรถเชิงพาณิชย์ กระบะ เอาไปต่อเงินค่ะ กระบะขนเงินขนทองค่ะ ของพี่เวหาค่ะ ขอบคุณค่ะ